กาชงชาแบบกดที่สามารถชงชา ชงกาแฟ และยังสามารถแยกกากชากาแฟในตัวได้ ชงชา ชงกาแฟได้เข้มข้นหอมอร่อย เหมาะสำหรับร้านขายเครื่องดื่มที่ต้องการอยากจะนำไปไว้ใช้งาน ชงชาเขียว ชงชาไทย ชงกาแฟขาย สกัดเบสชาเก็บใส่ขวดแก้วไว้แบบนี้จะได้ชาที่มีรสชาติเข้มข้น ง่ายและสะดวกต่อการใช้งาน เวลามีลูกค้าเข้าร้านก็สามารถชงเครื่องดื่มได้เลย ลูกค้าไม่ต้องรอนาน สะดวกสุดๆ กาแก้วชงชานะคะ แก้วหนาทนความร้อน เป็นแก้วเกรด เอ นะคะ ทนอุณหภูมิลบยี่สิบองศาเซลเซียสถึงหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสเลยนะคะ ตัวฟิลเตอร์กดแข็งแรงทนทานค่ะ วัสดุเป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ เกรดอาหาร ลูกค้ามั่นใจได้ถึงคุณภาพและความปลอดภัยนะคะ ตาข่ายกรองซี่ถี่หนาสองชั้น กรองเศษชากาแฟได้ดีมากๆเลยค่ะ กรองได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ ตาข่ายกรองก็เป็นสแตนเลสนะคะ เวลาล้างทำความสะอาดล้างง่ายค่ะ ไม่เป็นสนิม ในส่วนของฝาปิดนะคะ จะเป็นพลาสติกนะคะ พลาสติกหนาและแข็งแรง กาชงชามีน้ำหนักเบา มาพร้อมกับการออกแบบแบบพิเศษ มีหูจับใช้งานได้สะดวกไม่ลื่น จับถนัดมือ กาชงชารุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้มีปากเหยือกสำหรับเท ทำให้ง่ายต่อการเท เวลาเทเบสชาจะไม่หกเลอะเทอะง่ายค่ะ กาชงชารุ่นนี้นะคะ สามารถชงชาเขียว ชงชาไทย ชงกาแฟสด ชงกาแฟโบราณได้หมดเลยนะคะ แม้กระทั่งปั๊มฟองนมก็ยังสามารถทำได้เลยอะสะดวกมากๆ วิธีการใช้งานกาชงชารุ่นนี้นะคะ ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ แอดมินจะชงเป็นเมนูชาไทยเย็นนะคะ เลือกใช้เฟรนช์เพรสขนาด สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ขนาดเล็กชงชาดื่มได้สองแก้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่ผงชาไทยลงไปค่ะ แอดมินจะใส่ผงชาไทยลงไปสองช้อนนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ แอดมินจะเติมน้ำร้อนค่ะ เติมน้ำร้อนจนถึงระดับปากเทเลยนะคะ หรือถ้าเอาแบบสังเกตง่ายๆ ก็คือระดับขอบสีขาวตรงนี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นให้นำช้อนสแตนเลสที่มีด้ามยาวหน่อย คนชาไทยกับน้ำร้อนให้เข้ากันค่ะ ใช้เวลาในการคนแบบนี้ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ขั้นตอนต่อไปนำฝาปิดเฟรนช์เพรสนะคะ ปิดลงไปแบบนี้ค่ะ แต่อย่าเพิ่งดันฟิลเตอร์กดลงไปนะคะ เราจะแช่ชาบ่มไว้แบบนี้ก่อนค่ะ จากนั้นใช้นาฬิกาจับเวลา จับเวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ ในคลิปนี้แอดมินจะจับเวลาไว้แค่สามนาทีก็พอค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ชาไทยที่มีรสชาติเข้มข้นมากๆ จับเวลาไว้ประมาณห้านาทีนะคะ ระหว่างรอเวลาสามารถไปเตรียมในส่วนของนมผสมหรือทำอย่างอื่นรอได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ครบสามนาทีแล้วนะคะ พอครบเวลาที่กำหนดก็ดันฟิลเตอร์กดลงมาให้สุดเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เทเบสชาไทยลงผ่านตะแกรงกรองชาอีกหนึ่งรอบได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ใครที่ไม่มีตะแกรงกรองชาก็ไม่ต้องเทผ่านตะแกรงกรองชาได้นะคะ เบสชาที่สกัดได้จากเฟรนช์เพรสขนาด สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ก็จะได้ประมาณ สอง องร้อยห้าสิบมิลลิลิตร พอดีเลยค่ะ พอได้เบสชาไทยมาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปให้ชักเบสชาไทยขึ้นลงแบบนี้ไปมาประมาณ สี่ถึงห้า รอบนะคะ การทำวิธีนี้จะช่วยให้ชาไทยที่สกัดได้มีความเข้มข้น และลดอุณหภูมิของเบสชาไม่ให้ร้อนจนเกินไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เทเบสชาไทยตามสูตรเมนูเครื่องดื่มต่างๆ ตามปริมาณที่เราต้องการได้เลยนะคะ เมนูเครื่องดื่มแก้วนี้แอดมินจะชงเป็นเมนูชาไทยเย็นค่ะ สูตรแก้ว ยี่สิบ ออนซ์จะใช้เบสชาไทย หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ขั้นตอนต่อไปนำนมผสมที่เตรียมไว้แล้วเทลงไปในเบสชาไทยได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใช้ช้อนคนผสมให้เข้ากันค่ะ ชาไทยมีสีสันสวยงามเข้มข้นน่าดื่มมากๆเลยค่ะ เพียงแค่มีเฟรนช์เพรสติดบ้านไว้แค่อันเดียว ก็สามารถชงเมนูชาเขียวชาไทยหรือแม้กระทั่งกาแฟดื่มที่บ้านเองได้แล้ว แถมวิธีการใช้งานก็ใช้งานง่ายนิดเดียว เฟรนช์เพรสเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญเลยนะคะ ที่เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการดื่มชาเขียว ชื่นชอบการดื่มชาไทย ชื่นชอบการดื่มกาแฟเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะ ควรมีติดบ้านไว้ค่ะ แนะนำเลยสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการอยากจะนำเฟรนช์เพรสไปสกัดเบสชาเขียวเบสชาไทย เอาไว้สำหรับชงขายนะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ แอดมินแนะนำเป็นขนาด แปดร้อย หรือขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร กำลังดีเลยค่ะ และสกัดเบสชาออกมาไว้ใช้ได้เยอะเลยค่ะ วิธีการสกัดเบสชาเขียวไว้ใช้นะคะ แอดมินจะใส่เบสชาเขียวลงไปทั้งหมด ห้า ช้อนค่ะ ใครจะทำสูตรของตัวเองได้หมดเลยนะคะ แอดมินเพียงแค่ทำให้ดูค่ะ ต่อไปก็เติมน้ำร้อนค่ะ น้ำร้อนเติมถึงระดับปากเทได้เลยนะคะ หรือสามารถกะปริมาณได้ตามความต้องการได้เลยนะคะ หรือถ้าใครกะไม่ถูกให้ยึดตรงแนวขอบสีขาวตรงนี้ไว้นะคะ เทถึงประมาณนี้ก็พอค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำช้อนที่มีด้ามยาวนะคะ คนชาเขียวกับน้ำร้อนให้เข้ากันค่ะ ใช้เวลาคนประมาณหนึ่งนาทีนะคะ คนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนครบหนึ่งนาทีนะ จากนั้นให้นำฝาปิดของเฟรนช์เพรสนะคะ ปิดลงมาแบบนี้ค่ะ แต่อย่าเพิ่งดันฟิลเตอร์กดลงมานะ ให้แช่ชาบ่มชาแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ ถ้าต้องการสกัดเบสชาเก็บไว้ใช้ แอดมินจะใช้เวลาบ่มชาทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีค่ะ เบสชาที่ได้จะมีความเข้มข้นมากกว่าการบ่มชาทิ้งไว้ สาม นาทีนะคะ และชาที่ได้ก็จะไม่มีรสชาติขมฝาดด้วยค่ะ ตั้งเวลาไว้เลยนะคะ โดยใช้นาฬิกาจับเวลา จับเวลาไว้ที่ ห้า นาทีค่ะ ในระหว่างที่รอเบสชาครบกำหนดเวลานะคะ ก็สามารถไปทำอย่างอื่นรอได้เลยค่ะ เวลาผ่านไป ห้า นาทีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้ดันฟิลเตอร์กดลงมาค่ะ ดันลงมาจนสุดเลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะได้เบสชาเขียวเอามาไว้สำหรับชงเมนูเครื่องดื่มแล้วค่ะ วิธีการสกัดเบสชาไทยก็ทำเหมือนเบสชาเขียวเลยนะคะ เปลี่ยนแค่ชาเขียวหรือชาไทยเท่านั้นเองค่ะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปเทเบสชาเขียวลงไปเก็บไว้ในขวดแก้วแบบนี้ได้เลยค่ะ แอดมินจะใช้ขวดแก้วที่มีจุกฝาปิดล็อกนะคะ เป็นขวดแก้วสุญญากาศค่ะ การสกัดเบสชาเก็บไว้ใช้แบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับร้านขายเครื่องดื่มชากาแฟมากๆเลยนะคะ ทำเก็บไว้แบบนี้เยอะๆได้เลยนะคะ เบสชาเขียวสามารถเก็บไว้ใช้ได้ ส สามถึงสี่ วันเลยนะคะ สะดวกมากๆและง่ายต่อการที่จะนำมาทำเมนูเครื่องดื่มมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาสกัดใหม่ต่อครั้งนะคะ เวลามีออเดอร์เข้ามาก็สามารถนำขวดออกมาเทเบสชาชงเครื่องดื่มได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าชาเขียวหรือชาไทยที่แช่ข้ามคืนนะคะ เวลานำมาชงเครื่องดื่มบอกเลยว่าเข้มข้นมากกว่าการสกัดใหม่อีกค่ะ และสีสันก็สวยงามกว่าด้วยค่ะ เมื่อเบสชาเย็นแล้วก็ปิดฝาเก็บไว้ได้เลยค่ะนำไปเก็บไว้ในถังน้ำแข็งหรือเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้นะคะ เก็บไว้ได้ สามถึงสี่ วันนะ และนี่ก็คือเบสชาไทยที่แอดมินสกัดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ยังใช้ไม่หมดนะคะ แอดมินก็จะเอามาเทใส่ขวดที่มีฝาปิดจุกล็อกแบบนี้นะคะนำไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เห็นขวดเล็กๆแบบนี้สามารถชงเครื่องดื่มได้อีกหนึ่งแก้วเลยนะเนี่ย